น้ำผลไม้ที่ทำกลิ่นหรือแบบนี้นะ
สวัสดีครับ อาร์ตครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารักสุขภาพกันนิดนึงนะครับผมวันนี้เราจะพาไปดื่มน้ำกันนะครับ คือตอนเนี้ยรู้สึกว่าเขากำลังจะฮิตพวกน้ำดื่มวิตามิน น้ำดื่มผสมวิตามินกันเนี่ยนะครับมีขายมากมายหลายยี่ห้อเลย เดี๋ยววันเนี้ยผมจะไปเหมามาทุกยี่ห้อเลยนะครับ เอามาชิมดูมาลองดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงนะครับ แต่ละยี่ห้อราคาเป็นยังไง เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปเหมามาให้หมดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปซื้อมาก่อนนะครับ ไปดูว่าเราจะได้มากี่ขวดได้มากี่ยี่ห้อนะครับไปเลยครับ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะคือผมไปมาซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะมี2ขวดอะเลยไม่มีเยอะขนาดนี้สรุปมาได้ร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเนี่ยเยอะมากเลย คือแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเลยนะพอไปซื้อจริงๆเพิ่งรู้ว่าแบบมีหลายยี่ห้อมีเยอะมาก แล้วก็ตอนเนี้ยเบียดน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยออกไปหายไปจากตู้เยอะเลย ตอนเนี้ยในตู้มีแต่น้ำดื่มวิตามินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างรสชาตินะฮะแต่ละขวด มาดูยี่ห้อแรกกันก่อนเลย อันนี้ผมซื้อมา ขวดละ15 บาทนะครับของ Aquavit มี2อัน ก็จะมีส่วนหนึ่งตัวหนึ่งที่ผสมตัววิตามินซีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วิตามิน B นะครับ เดี๋ยวมาลองดูวิตามินซีก่อน หอมเหมือนในรูปนะฮะกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวชิมดู โอเค หอมใช้ได้ ขออนุญาตไม่ใช้หลอดนะครับ ผมว่ามันอันนี้มันได้รสชาติกว่าที่2 Aquavit วิตามิน B นะครับ ตัวนี้ นี่วิตามิน B เดี๋ยวนี้ก็มีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ แต่ว่ามันหอมหวานๆบอกไม่ถูก ตัวนี้จะกลิ่นอ่อนกว่า น้ำผึ้งมะนาวนิดนึงนะครับ ดื่มง่าย โอเค เดี๋ยวเราไปดูยี่ห้อต่อไปนะครับ นี่นะครับ Wis a Day ผมได้มา3ขวดนะครับ ขวดละ17 บาท ก็มี3กลิ่นนะฮะ มีอันนี้กลิ่นน้ำเก๊กฮวยนะครับ นี่กลิ่นน้ำรสพีช แล้วก็อันนี้ น้ำมะนาวเลมอน เดี๋ยวลองน้ำนี้ก่อน น้ำมะนาวเลมอน นี่ขวด17 บาท ปริมาณนะครับ480 มิลลิลิตร อันนี้ขวดใหญ่ๆนะฮะ ขวดดื่มง่าย ตัวนี้เป็นกลิ่นมะนาวอ่อนๆนะไม่แรงมาก กลิ่นก็อ่อนๆนะครับถือว่าไม่ค่อยมีกลิ่นเลยแหละ ก็คนที่2เป็นพีชนะฮะลูกพีช สังเกตนะครับน้ำดื่มส่วนมากก็จะเป็นเน้นในเรื่องของวิตามินซีรองลงมาก็จะเป็นวิตามิน B ที่แข่งขันกัน นี่เป็นลูกพีช อันนี้ขึ้นเลยนะกลิ่นแบบชัดเจนมากเลยเป็นกลิ่นน้ำลูกพีชเนี่ยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวลองรสชาติกัน รสชาติออกลูกพีชนิดๆนะฮะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนกว่า โอเคนี่นะฮะลูกพีชอันนี้ผสมวิตามิน B นะฮะ นี่ตัวนี้จะเป็นวิตามิน B นะครับ กลิ่นน้ำเก๊กฮวย นะครับเดี๋ยวมา ดมกลิ่นกันก่อน อันนี้ขึ้นอันนี้ชัดเจนได้กลิ่นเลยน้ำเก๊กฮวยชัดเจนนะครับรสชาติ ก็มีของน้ำเก๊กฮวยนิดๆนะฮะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนกว่า เริ่มอิ่มแล้ว 3 ขวดจบไปนะฮะเดี๋ยวไปดูยี่ห้อต่อไปนะครับยี่ห้อต่อไปอันนี้นะฮะหลายๆคนน่าจะคุ้นแล้วนะฮะตัวนี้ออกมาได้สักพักนึงแหละผมว่าน่าจะออกมาเป็นเจ้าแรกๆเลยแหละ วิตามินยันฮีนะครับ water ตัวนี้นะครับจะมีหูจับแน่ค่อนข้างโอเคเลยคนนี้ราคาเหมือนกันนะครับ17 บาท นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกลิ่นเก๊กฮวยเนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยแต่ว่ากลิ่นเก๊กฮวยจะค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวชิมรสชาติ เหมือนกันฮะมีกลิ่นเก๊กฮวยอ่อนๆครับส่วนผสมตัวนี้460มิลลิลิตรนะครับของยันฮีวิตามินวอเตอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อถัดไปเลย
Okay.
เดียดิ้งครับ18 บาทนะครับตัวนี้คือผมจะไล่จากราคาเริ่มต้นนะครับขึ้นไปหาราคาสูงนะครับตัวนี้เดียดิ้ง มีหูจับเหมือนกันนะครับผมอันนี้ ปริมาณสุทธิตัวนี้500มิลลิลิตร
Okay.
ตัวนี้แทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับชิมรสชาติก่อนแต่ว่ามีหอมนิดๆ รสจะอ่อนๆนะครับทานง่ายดีนะครับ มีเหมือนกันนะฮะมี2ยี่ห้อนี้นะฮะที่มีหูจับ อ่ะไปดูยี่ห้อต่อไปเลยครับอ่ะครับ อันคลายพลัสนะฮะจากอิชิตันนี่เลย มีวิตามินซีแล้วก็วิตามิน B เดี๋ยวลองวิตามินซีก่อนนะครับตัวนี้ ปริมาตรสุทธิ550มิลลิลิตรนะครับผมราคา20 บาท เจ้านี้ถ้าจำกันได้แต่ก่อนเป็นชาเขียวนี่เปิดฝาชิงโชคกันนะครับกินกันจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วโอเค นี่ลองวิตามินซีก่อนกลิ่นเป็น น้ำผึ้งมะนาวอ่อนๆนะครับ รสชาติก็น้ำผึ้งมะนาวนะครับจริงๆแล้วความรู้สึกยังเหมือนกินอิชิตันน้ำผึ้งมะนาวสมัยก่อนนะครับแต่ว่ารสจะอ่อนลงมามาเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของน้ำดื่มวิตามิน ใช้ได้อร่อย นี้วิตามินบีนะครับผมเดี๋ยวลองกินดูก่อน ตัวนี้ถ้าไม่มีกลิ่นเลยนะครับเป็น รสชาติ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นมีรสเท่าไหร่นะครับผม
Okay.
กับถ้าเทียบกับตัวนี้จะมีรสชาติมากกว่านะ ตัวนี้วิตามินบี โอเคไปยี่ห้อต่อไปเลยครับ ยี่ห้อสุดท้ายครับโอ้โหงานช้างผมเลยทีนี้5ขวดยี่ห้อบลูฮะ25 บาทดูกันทีละยี่ห้อคืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วเนี่ย กินน้ำไปน่าจะเป็นลิตรแล้วเนี่ยทั้งคืนอ่ะผม อันแรก มีวิตามินซีนะฮะของบลูตัวนี้ ปริมาณ เท่าไหร่เอ่ย500 มิลลิลิตรนะครับราคา25 บาท กินเหมือนส้มมะนาวเลมอน รสชาติชัดเจนนะครับ1 2มา นี้ พีช นะครับ ปึ๊บ กลิ่นเป็นไงเอ่ย กลิ่นขึ้นกลิ่นพีชขึ้น เปรี้ยวนิดๆนะฮะสดชื่นนะอันนี้อร่อย กลิ่นพีชโอเค อ่ะต่อไป มะนาวเลมอนนี่รูปมะนาวเลยชัดเจนนะครับ เป็นกลิ่นมะนาวแบบเหมือนมะนาวบ้านๆเราเนาะที่ทำกับข้าว รสชาติ เป็นมะนาวมิ้นท์นะเป็นกลิ่นมะนาวผสมมิ้นท์อะมิ้นท์สะระแหน่แปลกดี โอเค อ่ะขวดที่4ลิ้นจี่ โอ้โหครับลิ้นจี่ กลิ่นลิ้นจี่รสชาติลิ้นจี่อ่อนๆ
Okay.
โอ้ย ท้องจะแตกแล้ว ขวดสุดท้าย อะไรเนี่ยแคสตัสโอ้ครับเพื่อนๆแคสตัสน้ำรสชาติกระบองเพชรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดมกินก่อน กลิ่นหอม หอมแบบธรรมชาติเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะไม่เคยเห็นน้ำที่ทำหรือน้ำผลไม้ที่ทำกินหรือแบบนี้นะ รสมันเหมือนผลไม้รวมนิดๆนะ ก็แปลกดีใช้ได้ยังมีลูกอูฐด้วยโอเคอ่ะ นี่วางเฉพาะของบลูนี่วางเรียงกันเนี่ยเหมือน ร้านน้ำขายผลไม้ปั่นเลยคือจะเลือกเอาอะไรก็ได้เนี่ยสั่งมาน้ำผลไม้ปั่น อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป สรุปทั้งหมดกิน เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสรุปวันนี้ผมชิมน้ำไปทั้งหมด กี่ขวดเอ่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14 ขวดนะครับ ครบทุกยี่ห้อแล้วล่ะผมว่านะแล้วก็ชิมเกือบทุกรสแล้วเนี่ยก็ได้ให้เพื่อนๆลองไปดูกันว่าชอบแบบไหนเลือกซื้อแบบไหนนะครับแล้วก็เอามาชิมให้ดูกันมากินให้ดูกันนะครับว่าน้ำแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ผมว่าทุกยี่ห้อดีหมดแหละนะครับเป็นน้ำดื่มมีผสมวิตามินด้วยยิ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดื่มน้ำเยอะรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ ชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับผม Art ฉึกฉึก Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับโอ้โหแน่นพุงมากเลยอิ่มมากคืนนี้ไม่ได้นอนแล้วครับผมครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย